สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูด ตอนนี้ผมอยู่ตรง บี ที เอส สะพานตากสินนะฮะ มาที่ Common Ground Tattoo ซึ่งสไตล์ของเขาเนี่ยผมชอบมาก สถานที่สักของเขาเนี่ยที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย คือบอกกันเลยแม่งโคตร cool อ่ะ วันนี้จะพามาดูสไตล์ของช่างแต่ละคนที่นี่ คืออย่างนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณมาเนี่ยนะมา บี ที เอส เนาะ มาจากสะพานตากสินเนี่ยมาเจอร้านสักเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะ มันต้องอ้อมมาทางนี้ตามผมมาครับ เดินแบบข้างหลังนะ ซอยแรกเลย นี่ถึงแล้วถึงแล้ว What's up?
Hey man,
What's up, Dylan?
good to see you again.
Woo! What's up, man? <laughs>
You found us.
Yeah, man. สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค Woo! Man, quite a mysterious place, dude. Even I'm Thai, never been here before.
Yeah.
เราคนไทยนะ ไอ้ละแวกเนี้ยผมพูดเลยว่าผมก็ไม่เคยมาลัดเลาะมาเจอขนาดนี้เจ๋งมากเลยอ่ะ เออ Okay, and okay, introduce yourself, man.
Hey, I'm Dylan, uh, owner of Common Ground, and uh, yeah, welcome to our shop. This is a custom shop open for six years,
Okay. อืมอืม
and uh, yeah, we hope welcome to show you around today.
Okay, very cool. นี่คือ manager อ้าวแนะแนะแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนัทเป็น manager ของ Common Ground นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Common Ground ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู
อ่านี่คือนัทเป็น manager
ภายในว่ามีอะไรกันบ้างวันนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็เดียเลนนี่ก็เป็นเจ้าของร้าน ร้านเนี้ยเปิดมาเนี่ยหกปีแล้วเนาะ
หกปีแล้วครับผม
คือแบบผมบอกกันเลยนะว่า อย่างที่ผมบอกไปแหละ เวลาเราจะเปิดร้านสักเนี่ย มันก็จะเป็นมุมมอง มุมมองของคนไทยก็จะเปิดอีกสไตล์หนึ่งไม่ใช่ว่าไม่เจ๋งนะ แต่มุมมองของฝรั่งเองเนี่ยเขาก็จะเปิดอีกสไตล์หนึ่งผมมั่นใจอะถ้าเกิดเป็นร้านของคนไทยเองก็คงจะไม่ตกแต่งสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ร้านนี้พร้อม ๆ กันเลย เห็นอย่างนี้เนี่ยเขามีทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่ station ด้วยกัน แต่สไตล์การสักเนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันป่ะโอ้โห คืออารมณ์อะผมว่ามันคล้ายๆ กับแบบเวลาเราไปพวกไปเนปาลไปทิเบต คือชิลมากแล้วก็ร้านสักหลายร้านนะผมบอกเลยที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะตกแต่งร้านเนี่ยสไตล์อย่างนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่า Common Ground เนี่ยผมว่าอยู่ที่ประเทศไทยเนาะมันก็เลยกลายไปว่าอุปกรณ์การตกแต่ง interior ต่างๆ มันก็คงหาง่ายกว่าที่เมืองนอกในการจัดร้านนัดลองเล่าให้ฟังซิว่า
ใช่ใช่ครับ
inspire เขาเนี่ยได้มายังไงฮะร้านนี้
อย่างที่เห็นเลยก็คือ inspire ของร้านจะเป็นความค่อนข้าง Oriental สูงมาก มีความเป็น Asian ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็
ครับ
reference ของ Tattoo อะไรเนี่ยจะเป็น reference ที่มาจากค่อนข้างที่จะเป็น religious เป็นศาสนา หรือว่าเป็นอะไรที
อ่า
่ ที่มีรากฐานที่ค่อนข้างจะยาวนาน มันก็จะมี base ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วพอเราเอามา adapt กลายเป็นรอยสักเนี่ย มันก็จะได้รอยสักที่เป็นเหมือนกับมีความ tradition ผสมผสานเข้าไป โดยมีความ custom ด้วย
อ่า
ตามยุคสมัยครับผม
คือคือนัทจะบอกว่าสไตล์การตกแต่งของร้าน หรือว่าสไตล์ของเดลนเองสิ่งที่เดลนชอบ
ใช่ครับ
มันเอาพวก art เหล่านี้ art culture เหล่านี้มา adapt มาเป็นรอยสัก ซึ่งเป็นสไตล์ของทาง Common Ground เอง
นั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะ push ออกไปให้มากที่สุด
อ่า
ผมวาดรูปผมได้ reference เยอะแยะเลยจากภายในร้านเนี่ย
โอเค
เรามองเราเห็นอะไรที่เราสามารถดึงออกมาเป็น element ของรอยสัก
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นที่ที่ผมทำแล้วมีความสนุกมาทุกวันมีความตื่นเต้นในการเห็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายในชีวิตประจำวันของเราที่บางทีเรามองข้ามไปอะไรประมาณนั้น
ม เออ Dylan, what is Common Ground Tattoo and
I don't know, it's a collective of uh, different artists that all have the same appreciation for the same reference, like you were saying.
Okay.
Um, some of the religious symbols and the images we, we collect, they trans well, translate well to, to making good tattoos, you know?
อืม
So Tibetan style translates very well to tattooing. A lot of Japanese reference is very religious.
อ่าฮะ
So we collect things that are inspirational to our tattooers and to people coming to get tattooed here, you know?
โอเคโอเค cool โอเค มา มาดูงานของศิลปินที่นี่กันนะครับ มีช่างสักทั้งหมดกี่คนครับ มี มี port ไหมเรามี port ไหมเดี๋ยวมาเปิดคุยกันเลยเออ
มีครับเรามี port ของ เดี๋ยวดูเล่มนี้ก่อนก็ได้ พอดีเราจัดเล่มนี้ไว้ให้พี่ปอครับผม
ได้เลย โอเค อ่ะมา
อันนี้จะเป็นงานของหน้าแรกเราพูดงานของ guest artist ไว้ครับ อันนี้จะเป็นงานของเปเป้
ครับ
เปเป้เปเป้วิซิโอก็จะมาทำบางครั้งที่ที่
อ๋อเปเป้โอเค
shop อะไร
คือเปเป้เนี่ย background เขาเมื่อก่อนเขาสักที่เกาะช้างถูกปะ
ครับครับผม
แอน
base ของเปเป้ก็ยังอยู่ที่เกาะช้างอยู่
อยู่เกาะช้างแล้วตอนนี้เขาอยู่เกาะช้างวะตอนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพอะครับ
Uh, อยู่ที่กรุงเทพตอนนี้
เทพครับ
อ๋ออยู่อยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็เปเป้อย่างที่เราเห็นงานที่เขาสักเอ่องานของคุณเต้พี่ลมพักดีอะนะฮะก็ที่ที่สักสิงข้างหลังเนาะอันนั้นเป็นผลผลงานของเปเป้คือเปเป้เนี่ยถ้าเกิดเราจะพูดสไตล์ของเปเป้เปเป้มีสไตล์อะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ เปเป้ เป็น tradition ของเปเป้เองที่ที่ inspire มาจากงานไทยที่มีมี detail ที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์
ตอนแรกผมนึกว่ามันออกแนวพวกพวกอินโดนีเซีย พวกออกบาหลีอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆผสมผสานนะครับ แต่ว่าเราสังเกตได้จากจาก
อืม
shape ของพวกลายกระหนกหรือยาประจำยามที่ที่ที่เปเป้พยายามถอดออกมา แล้วก็มันมันเป็น curve หรือเป็นโค้งของช่างแต่ละคนที่เวลาเราวาดตวัดออกมา มันจะไม่เหมือนกันอยู่ละ
อ๋อ
ตอนนี้มันมันจะเป็นเหมือนกับเป็น signature ของเปเป้นั่นแหละ
อ๋อโอเค ก็คือมีความเป็น Oriental
Oriental ค่อนข้าง
Oriental แบบทางทางฝั่งเรานะ
ทางฝั่ง เรา
But with a strong Thai Thai
ไม่ not right
ใช่
influence, yeah.
right okay not not like a Japanese style or anything like
Not, not particularly.
มาทางด้านนี้มากกว่านะ
ใช่ครับ
โอเค very nice man very nice โอเค อ่ะ ตอนนี้เรามาที่งานนี้ของใครครับ
นี่ก็เป็นของวิพุติครับ อันนี้ก็จะเป็น
วิพุติ
วิกเตอร์ที่ที่เราไปงาน
เอาวิกเตอร์
exhibition กันมาเมื่อครั้งที่แล้ว พอดีติดไม่หมด แต่ว่าเราพยายามเลือกรูปที่แบบว่ามีมีมี power นิดหนึ่ง อันนี้เป็นอันนี้ print ที่เขาไปวาดกันที่อินเดีย มาขึ้นเขาไปไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรไปสักกันแบบ
Very um, traditional อะ
traditional ครับ
traditional มากเลยอ่ะ โอ้โห นี่รูปนี้แบบสุด
ครับ
คือถ้าจะบอกว่าสไตล์เขาที่เขาสามารถ represent ตัวเองออกมาได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็น Japanese like Japanese traditional you think?
Japanese traditional predominantly, but he does many styles,
อืม
อืม
เนี่ย
ornamental, uh, can do a lot of different styles.
ใช่
อืมอืม
But I think Japanese probably one of his favorites.
เนี่ย
อันนี้ของ Ink Smith ครับ
มาหน้านี้
อันนี้ของพี่นัท
อ๋อโอเค
Ink Smith
นัทอิงสมิธ
ใช่ ก็จะเป็นเป็นพี่นัทจะทำเป็น realistic portrait อะไรประมาณนี้แต่ว่างานพี่นัททุกวันนี้ก็จะออกเป็นที่มันค่อนข้างจะหลุดขอบไปละ
อืมอืม
พยายามจะทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น
โอเค
โดยที่มีความเน้นพี่นัทเน้นความสนุกไม่ไม่ค่อยจะเน้นว่าเท่หรือว่าโหดร้ายอะไรอย่างนั้น
ใช่
เป็นสนุกโดยที่มีมีมี
แล้ว
texture ของงานที่เป็นเป็นเหมือนกับ
ใช่
dot work อะไรประมาณนี้เข้าไป
คือเขาต้องยอมรับว่า
ครับ
background เรื่องศิลปะเขาดีมาก
ใช่แล้วก็พี่นัทเป็นเป็นเป็นดีเจเก่าฟังเพลงเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นรายละเอียด detail ของงานก็จะมี inspire ของพวกนักดนตรีเยอะ อย่างอันนี้ก็เป็นอะไร
เอ่อ
The Prodigy อะไรเงี้ยฮะก็มีเป็นหลายคนที่เป็นนักดนตรีก็จะมาสักอะไรที่เป็นแบบแบบนี้
อืม แล้วเขาก็เรียนจบด้าน art มาโดยตรงอะนะตอนนี้มาเท
ใช่ครับ อันนี้ของช่างเต็นท์ครับ
เต็นท์อ่า
ช่างเต็นท์ก็เป็นช่างที่ base อยู่ที่ Common Ground
ครับ
เป็นหลักอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยมีใครรู้จักที่เป็นคนไทยเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเต็นท์จะสักให้แบบชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะครับ
อ่า อืม
เต็นท์ก็จะมีงานที่เป็นงานสไตล์เป็น fine line
ครับ
เป็น dot work แล้วก็มีไม้ตายเป็น
อืม
mandala เป็นเจนจะสัก
อ่า
mandala เป็น full sleeve ได้ดีมากครับผืม
อ ม โอเค
ครับ
โอเคอ่ะ
อันนี้ของเอกาครับ ช่างอีกา
อีกา
อีกาครับผม
คนไทย
คนไทยครับคนไทยครับ
อ่า
อีกาก็เป็นช่างที่ตอนนี้หลาย ๆ คนก็ให้ความสนใจสูง เพราะว่ามีมีงานที่ค่อนข้างเป็น
อืม
black work แล้วก็แตกต่างกับคนอื่นนิดนึง
จริง
เพราะว่าอีกาเขาจะชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกแบบแมลง หรือว่าสัตว์ที่แบบค่อนข้างที่จะบางคนอาจจะไม่ชอบ
อืม
แล้วเขาก็มีการถ่ายทอดออกมาเป็นแบบอารมณ์แบบของเขาอะไรประมาณนี้ฮะเดี๋ยวนี้อีกาก็อยู่ที่ร้านเดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าเขาทำงานยังไง
อืม เนี่ย อืม เนี่ยเห็นไหมวิเอ่อสไตล์แตกต่างชัดเจนเทียบง่ายๆเลยกับ เอ็น ที กับที่ Common Ground ในเรื่องของ Black Work totally different
แตกต่างครับ
แตกต่างมากลายเซ็นนี่คือแตกต่างมากจริงๆอ่ะ
อันนี้ของช่างชิน
ครับผม
ช่างชินก็เป็น tradition ครับแต่ base มาจาก American tradition
อืม ครับ
เป็นหลักก็จะเน้นทำงานแบบตรงสายก็คือเส้นแบบโบโบลงสีแบบรายละเอียดไม่เยอะมาก แต่ว่าเน้นความแพ็คของสี
นี่งานแฟลชเขาหมดเลย
flash หมดเลยครับ อันนี้ flash ของชิน
ของเขาโอ้นี่ฮะ
ของชินก็อันนี้ก็จะพยายามวาดเป็น flash ประเทศแบบเกี่ยวกับไทย culture อันนี้ก็เราก็เป็นให้โจทย์กันไปว่าแบบลองวาดอะไรในร้านให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองดูสิชินก็ลองหยิบพญานาคออกมาวาดดู
นี่ตัวนี้คือเสือเดิมที่โดนยิงยิงไปป่ะฮะ แล้วก็ตอนนี้เขามีความสุขเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ไม่
โอเค
คอนเซปต์ดี
เออ
อันนี้ของช่างพี่แบร์ครับ
อ่า
แบร์ซับมงคลครับ
ครับ
ครับ พี่แบร์ก็จะพัฒนา พี่แบร์แต่ก่อนก็เคยทำอยู่กับ เอ็น ที ก็พัฒนางานแหวกออกมาเป็นเป็นสไตล์ของตัวเองโดยพยายามใช้เส้นหนาเส้นบาง
อืม งานของแบรนด์นี่เป็นเป็นงานสีหรือว่าเป็นเป็น
เป็นงานขาวดำครับเป็นงานขาวดำโดยที่ใช้
ขาวดำนะโอเค
stroke ของเส้นที่แตกต่างในการทำเหมือนกับทำความหนักเบาของเงา ไม่ไม่พยายามจะเปลี่ยนแนวทางเพื่อที่หาความเป็นของตัวของตัวเองมากที่สุดครับผม
อืม ใช่ใช่
สักชุดใหม่ของพี่แบร์เขาเป็นชุดปลาทอง
เจ๋งมาก อืมอืมคือไอ้ปลาทองนะผมทำให้ผมคิดถึงมันจะมีมันมีช่างไทยอ่ะที่สักปลาทองเหมือนกันแต่ว่าเขาสักเป็นสี
ครับผม ครับ อืมครับผม
ใช่ใช่แต่แต่ว่านี่งานแฟลชเขาเจ๋งมากคือชอบปลาทองมากเลยเหรอ
แบบแบบของเขา
คุณแบร์เนี่ยอ่า
พี่แบร์ชอบปลาทองชอบธรรมชาติครับ
อ่าโอเค
ครับผมอันนี้งานของน้องแนนสเลดก็เป็นช่างน้องใหม่ของที่ร้านเป็นช่างผู้หญิง
อืม อืม
ก็แนนก็จะทำงานเป็น custom แบบของแนนก็จะถูกใจสายคุณผู้หญิง
อืมอืม
ครับผมน้องแนนนี่ก็ได้สักกับพี่ดาเอนโดฟินกับน้องเจนี่น้องเจนี่เวเกิลไป
อ๋อสักให้ดา เอออ๋อโอเค
ครับผม มันก็มาสัก
อ๋อเจนนี่ที่ทำรายการสักใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาเขาก็มาสักที่นี่อ่าโอเค
เขาเขาก็ตามมาสักที่นี่อีกทีหนึ่งครับผมอันนี้ของผมเอง
อ่า
เป็นหน้าสุดท้ายครับก็เป็นเป็น tradition ที่พยายามจะ inspire งานประเภทเกี่ยวกับไทยเข้าไป
โอเค
ค่อนข้างเยอะ
เอ่อวิธีการดีลกับลูกค้าที่นี่ก็คือลูกค้าเข้ามาอยากให้เห็นงานแฟลชของช่างแต่ละคนก่อน
ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับบางลูกค้าบางท่านก็เข้ามาแล้วก็ขอดูแฟลชเพื่อเพื่อเพราะว่านั่นมันก็เหมือนกับว่าคุณมีอะไรให้เราดูบ้างนั่นคือสิ่งแรกที่ที่เขาอยากจะดู หรือบางคนก็มีไอเดียมาแล้ว
หรือ หรือไม่ก็ซื้องานแฟลชได้เลย
ซื้อได้เลยครับ
แล้วคุณก็เอาไปทิ้งเลยก็คือใครซื้ออะไรไปก็ไปวาดใหม่ผมขออนุญาตชมร้านหน่อย
ใช่ใช่ ได้เลยครับ
ได้
You gonna show us around?
For sure, man.
พูดภาษาไทยได้ไหม
ได้นิดหนึ่ง
อ้าวไม่พูดแต่แรก
<laughs>
<laughs> โอเค let's go ไป
โอเคครับ ก็
ครับ
ตอนนี้ว่าเป็นที่ทำงานของพวกผมก็เป็นเคาน์เตอร์เราพอเราผ่านบริเวณนี้เข้ามาก็จะเป็นโซนของ Common Ground จริง ๆ แล้วครับ
อืม
ก็คอลเลกชันต่างๆ ก็จะเป็นของดิลอนทั้งหมด
อืม
ครับผม โอเค แล้วเราเชิญห้องแรกก่อนเลย
Thank you, sir. โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่กำลังสักอยู่เลย
ครับผม ช่างอีกาครับ
อ๋ออีกา
ครับ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเป็น black work เป็นงูแบบว่ามีกระดูกโผล่มา
นี่คือสไตล์ของอีกาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เอกเป็นคนชอบวาดงูมาก สังเกตได้จากบริเวณผนัง
ใช่
เป็นคนชอบเลี้ยงงู
เพราะผมก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกัน
ก็ ครับผม
อืมในในใน Instagram
ครับผม
แล้วก็เน้นงาน black work เลยเนาะ
ครับผม
อืม ขอโทษนะครับอันนี้อ่ะงานชิ้นนี้เนี่ยเรากะว่าเราใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับอีกาครับ
ก็อาจจะสักห้าชั่วโมงมั้งครับ
ห้าชั่วโมงกับงานนี้นะครับ
คิดว่าประมาณห้าชั่วโมง
อืม
ก็อยู่ที่ว่าไหวไหม
<laughs> สบายอยู่แล้วโอ้สักเยอะขนาดนี้ถ้าสมมุติว่าอยากจะได้งานของอีกาประมาณไซส์ขนาดนี้ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ย
ครับผม
ต้องเตรียม budget ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็ที่ร้านเราคิดราคาอยู่ที่ rate ชั่วโมงละ สามพัน บาท
ชั่วโมงละ สามพัน
สามพันบาท ช่างบอกว่า
อืม
สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอเคก็คือชัดเจนว่าเอาเป็นเอาคิดเป็นชั่วโมงไปเลย
ครับ ครับ แต่บางทีเราก็พูดถึงมันก็เป็นการถัวเฉลี่ยกันไป
โอเคโอเค
ในกรณีที่มันเป็นโปรเจกต์ที่เราต้องจบภายในวันนี้ แล้วราคามันยุติธรรมทุกอย่างมันก็จะสามารถที่จะ negotiate ได้โดย
อืม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
ก็เอาเป็นว่าสมมุติว่าเป็นงานชิ้นอ่าแต่ยึด
แต่ว่ายึด rate สาม
rate สามพันอาจจะอาจจะลดลงมาไอ้เพิ่มมันคงไม่หรอกแต่ว่าพอชั่วโมงมันเยอะขึ้นมันอาจจะอ่ะถ้าอย่างนั้นก็อาจจะคิดไปเป็นสี่ชั่วโมงแล้วกันอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับผมขอบคุณมากครับพี่กา
ใช่ครับ
ชัดเจนมากป่ะเราไปลุย station ต่อไปเลย เฮ้ยห้องเท่มากเลยอะ ได้ feel มากเลย
นี่ Japanese room
อะ อืมผมได้เป็นคนชอบเสือแนวนี้มากเลย
ตัวนี้มันเป็นเสือเกาหลี
เออเสือเกาหลีผมชอบมากไอ้ traditional เขาเนี่ย
No, so Taiwan.
ไต้หวันเหรอ
Taiwan, yeah. The old
ไต้หวัน right
โอ้ Taiwanese flag
Taiwanese flag, yeah.
แต่แต่ว่าเกาหลีก็คล้ายๆนะ
It's very similar style, yeah, yeah.
ใช่ใช่อยากสักลายนี้มากเลยต้องหาไอ้ไอ้หาที่ลงไม่กลัวหรอกเมียไม่ให้ ไปเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
ครับ เดี๋ยวเชิญด้านบนครับ
ครับไปเรามาดูข้างบนกัน ตรงนี้มีเกียร์เอ๊ะเมื่อกี้มันมีกี่บูธนะครับ
ครับพี่
ข้างล่างมันมีทั้งหมดกี่ station
มีสอง station ครับข้างล่าง
อ๋อสอง station นะอ่ะขึ้นมา ที่นี่นี้เอาจริงๆเคยเจอผีเปล่า
ครับ เอ่อมี
ไม่เคยแต่ว่ามีคนเคยเคยบอกเจอเลย
ไม่เคยผมไม่เคย มีคน
ผมว่าคุณคุณสะสมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะขนาดนี้นี่ ต้องมีบ้างอะ ทุกที่เลยเดินไปไหนนี่ไหว้ตลอดเลยแม้กระทั่งหัวบันไดนี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอามา จากเอ่อ
Where did you get
อย่าบอกว่าต้นไม้ข้างหลังนี่นะ
ใช่ใช่
นะ โอ้อะมาถึงห้องนี้ห้องนี้คือห้องอะไรฮะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเหมือนกับห้องนั่งเล่นของด้านบนสำหรับรอที่จะสักห้องซ้ายและห้องขวา
อ่า
ห้องเขียวก่อนดีกว่าครับ
อ่ะไปเราไปห้องเขียวเชิญ
ห้องเขียวก่อนโอเคแล้วเราห้องแดงไว้สุดท้าย
อ้าวสวัสดีครับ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 
ฮัลโหล อาอยู่ที่
โอ้ ไหว้รอบทิศเลย ขอเข้ามาครับขออนุญาตทำรายการครับ
ดีครับ
ห้องนี้เป็น station ของใครฮะ
ห้องนี้ก็จริงๆเราก็จะเวียนกันใช้เป็น rotation นั่นแหละแต่ว่าวันนี้วันนี้เป็นของชินครับ
อ๋อ
วันนี้ชินกำลังทำงานอยู่
อ่านี่คืองานของชินเมื่อกี้ที่เราเห็นกันชินสวัสดีคัรับผมก็ชินก็ทำสไตล์ของชินจริงๆนะอย่างที่งานแฟลชที่เราเห็นเมื่อกี้
เอาชิน ดีคร บ ใช่ครับ ใช่ใช่
ลายนี้ของชินน่าจะใช้เวลาประมาณสักกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณสองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงเองเหรออ่า
ชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งประมาณ
เป็นเป็นงานเป็นงานเอ่อ black and gray หรือว่าเป็นงานสีครับ
สีครับ
เป็นสีนะอืม
สีแบบ traditional
อ่า
ไม่เยอะ
โจทย์โจทย์ที่น้องเขาให้มาเนี่ยคืออะไรฮะถึงออกมาเป็นงานแฟลชอย่างนี้
อ๋อจริงๆนี่มันเป็นงานแฟดของ Spalding ครับเป็นช่างสักอเมริกันแบบยุคเก่าแต่ว่าเอามาวาดใหม่เป็นแฟด
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือก็จะเป็นงานแฟลชที่เป็นเรียกว่าเป็นยังไงล่ะเออ
มันเป็นมัน timeless ไปแล้วครับ มันเป็นคลาส
ใช่เป็น
เออ
สิกไปแล้ว
ดีไซน์
อ่า
เป็น
คลาสสิกอะครับ
ดีไซน์ของเขาแต่ว่าเรานำออกมาปรับลายใหม่
ใช่ ใช่ใช่ให้มัน
ในในรูปแบบของเรา
ใช่
สองชั่วโมงอุ้ยสักเร็วกันนะเออ
ครับแล้วก็ แต่ว่างานแนวนี้ก็ใช้ความคมสูงมันถึงว่า เส้นเส้นก็ต้องแน่นนะฮะ มันเป็น
ใช่แล้วสีเราอัดแน่นเลยป่ะ
อันก็ค่อนข้างแพ็คเลยฮะทางแนวนี้
อืมอืมก็คือเห็นกันแบบเหมือนงาน old school ที่เราที่เราเห็น
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นงานที่สักไปแล้ว
กันเลย
สักไป
อ่
ประมาณ
แล้วฮะ
สองสองเดือน
าโอเคเนี่ยอ่ะ ผมอยากจะให้ให้เห็นอีกอีกอีก old school อีกอีกอีกสไตล์หนึ่งอ่ะเนี่ยซึ่งซึ่งผมบอกว่าไอ้ old school สไตล์นี้เนี่ยผมว่า ในเมืองไทยเองเราไม่ค่อยเห็นนะส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นอเมริกัน traditional อะไรซะมากกว่า แต่อันเนี้ยมันก็เป็น old school ที่มันดูเป็นเอเอเชีย แต่ว่าสีหรือวิธีการที่เขาว่าทำเนี่ย มันก็คือก็คือ traditional old school เลยอ่ะอืมเจ๋งเจ๋งครับ
ใช่ครับเป็น
เจ๋งมันไหมมันไหมมันไหม
<laughs> มัน
เอามาเราไปที่ห้องต่อไปเลยขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับอ่ะทำงานต่อโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่คือน้อง
น้องเต็นครับ
อ๋อเต็นท์อ่ามา
เทนทัส
วันนี้ตอนนี้เต็นท์รอลูกค้าอยู่เนาะโอเค
ใช่ครับกำลัง
ถ้าเกิดแนวของเต็นท์อย่างที่เราเห็นกันแล้วในเต็นท์จะบอกแนวเต็นท์คืออะไรฮะ
อ่าหลักๆโดยรวมก็คือ blackwork อะครับ
เป็น black work โอเค
ใช่ครับ ก็จะรวมหมดเลย blackwork เป็น
fine line
fine line งานแบบ feminine หน่อยดอกไม้ mandala อะไรก็
อ่า อืมอืม อืมโอเค
กว้างเลยครับ
แล้วอันเนี้ยงานเนี้ยที่เราจะสักให้ลูกค้าวันนี้
คิดได้เลย
โอ้โห นี่ทีเดียวเสร็จแล้วป่ะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าขนาดอาจจะใหญ่แต่งานนี้ผมไม่ได้ทำน้ำหนักเงาเยอะอะไรก็จะลงเป็นบางๆแบบกึ่งๆมินิมอลนิดนึง
อ่า ใช้เวลาประมาณ
ก็น่าจะสักสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งอะไรครับ
โคตรเร็วอะ
<laughs> เพราะว่าเงามันน้อย
เอ
ใช่มันจะเน้นเป็นเส้น
อก็คือเน้นเน้นเส้นอย่างเดียว โอ้โหนี่ห้องนี้ คือแต่ละห้องนี้มันมันมันมีรูปแบบการตกแต่งที่แตกต่างนะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ละห้องอะและที่สำคัญที่สุดอะผมมั่นใจอะมันไม่ใช่สามารถว่าเราเราเราคิดว่าเฮ้ยกูอ้าวตายห้าแล้วนี่ โอ้โหพี่กำลังล่ออยู่เลยเนี่ย โอ้โอ้ your style นะ อันนี้ห้อง you เลยใช่ไหม
Not Tenta's style.
อ๋อ
อ๋อ
นี่พวกนี้คลาสสิกมากนะฮะรูปนี่มาจากหนังสืออะไรเนี่ย
หนังสือ
Next team.
นวลนางเปล่าน่าจะมาก่อนนวลนางอย่างเงี้ยเนี่ย
อะไรประมาณนั้นน่าจะเก่าประมาณนะครับเนี่ยห นุ่มหนุ่มสาว
Like uh, old school Chinatown porn, huh? We find it in the Chinatown market.
อืม
Oh you found in a Chinatown market นี่มีโอ้โห
Yeah.
ชิบหายแล้ว ตกใจเลย
This is X X-rated room.
เอ อ
No under eighteen, you know?
คือคือต้องบอกเนี่ยถ้าคุณเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแปลว่าเวลาเขาเขาแต่งแต่งร้านอ่ะ มันไม่ใช่คิดคอนเซปต์แล้วแม่งแต่งนะ แม่งใช้เวลา หก ปีเนี่ยเผลอๆก็จะมีรูปเลิฟอะไรใหม่ ๆ เข้ามา
Yeah, just over time I collected the stuff, uh, different markets and things that are I find here that are part of Thailand, part of the area.
เอ อ เออเนี่ยนะฮะ
Mm. Everything comes from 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 here, from from around the area,
ใน
unless from overseas somewhere.
อืมอืมอันนี้ถามหน่อยปกติลูกค้าเราอะที่เนี้ยก่อนโควิดเนาะเป็นไงช่วงก่อนโควิดส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเราเป็นใคร
ครับ ก็ค่อนข้างโอเคครับปกติก็ร้านสักก็ต้องมีลูกค้ามันก็เป็นลูกค้าแต่ส่วนใหญ่จะเป็น tourist
ใช่ไหม
เป็นชาวต่างชาติที่เขาเขามาเที่ยวแล้วเขาก็เป็นเหมือนกับความทรงจำของเขาบางคนก็อยากได้รอยสักที่เกี่ยวกับประเทศไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นรอยสักที่เหมือนกับว่าเขาเขาชอบที่จะมาสักที่ประเทศไทยมันเป็นมันเป็น
อืม
vibe ที่แบบว่าแปลกๆสำหรับเขาด้วยเหมือนกับว่าบางทีมันมีความตื่นเต้นที่ได้เราได้เข้ามาในร้านที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราในในที่ที่ไม่ใช่บ้านเราเราแต่เราเข้ามาแล้วเราก็จะต้องสักแล้วเราก็จะได้อะไรกลับไปสักอย่าง
เออ แล้วเขา book มาก่อน
แต่เขาก็ book มาก่อนครับ
ฝรั่งส่วนใหญ่แล้วก็จะ book มา
ใช่ ก็แต่ก็มีพวกมาถึงก็เข้ามาเลยแล้วก็หาแฟลชก็มีเป็น collector เป็นพวก
แล้วอย่างนี้เขาจะรู้จัก Common Ground ได้ไงหรือว่าเขาเขาต้องมีเขาต้องพอรู้มาก่อน ก็เลยคิดว่าเลยเข้ามาดูงาน Flash แล้วก็แล้วก็สักเลย
ใช่ ครับผม
นะครับ คือ เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกงี้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีชาวต่างชาติอย่างที่เขาบอกนักท่องเที่ยวมาสักกันเยอะนะฮะแล้วก็ร้านเนี้ยผมอะติดตามโซเชียลเข้ามานานมากแล้วนะครับเพราะว่าด้วยด้วยสไตล์ที่ช่างที่โดดเด่นสไตล์ร้านที่ผมมั่นใจแหละในเมืองไทยเองก็คงไม่ไม่กี่ร้านน้อยมากอะที่จะ decorate ร้านสไตล์นี้นะฮะผมอยากให้มาลองกันดูนะผมว่ามันเป็นร้านนี้มันมันเปิดอีกหนึ่งมุมมองนะผมว่าเป็นมุมมองซึ่งบางทีคนไทยเองก็อาจจะลืมนึกไป มันเป็นมุมมองของฝรั่งที่เขาที่เขาอยู่ในวงการสักนี้มานาน แล้วพอเขามาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็เห็นสิ่งที่สวยงามของความเป็น Oriental
ครับ
ของความเป็นไทย แล้วเขาก็จับพวกพวกไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมารวมกัน แล้วก็บ่งบอกถึงงานสไตล์ที่เราเรียกกันว่านี่แหละฮะก็คือ Common Ground Tattoo สไตล์ของเขาจริง ๆ เจ๋งมากเลยอะเจ๋งมาก แล้วนี่คุณไปเอาสารที่ไหนมาอย่างเงี้ย อันนี้ไปเอามาจากไหนอะ
นี่มาจากเยาวราชครับเยาวราช
มาจากเยาวราชนี่คุณไปไปซื้อมาหรือคุณไปแกะของเขามา
ไปซื้อมาครับ
ไปซื้อมา <laughs> โอเค อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ